สุ่มตัวละครฮาการิ9 บาท ไม่แนะนำให้สุ่มนะครับทุกคนเกลือรัวๆเนี่ยผมแนะนำให้เนี่ยครับให้ทุกคนเนี่ยสุ่ม 10 ครั้งไปเลยนะครับเฮ้ยทุกคนออกแล้วได้มาแล้วตัวละครฮาการิสุ่ม 10 ครั้งโอ้ทุกคนออกโคตรง่ายเลยตัวละครฮาการิและ DZEEshop ยังมีไก่เพชรไก่เลเวลไก่ mythic รวมถึงไก่ตัวละครรับเริ่มต้น 19 บาท มีเพชรและของในเกมขายด้วยใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับปลอดภัย100%มาสุ่มกันเยอะๆนะโอเคนะครับทุกคนวันนี้มาพบกับพี่นะครับ XNOT นะครับผมอยู่ใน map Anime Defender นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่บอกเลยว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีน้องๆเนี่ยในดิสเนี่ยหรือว่าน้องเลิฟของพี่เนี่ย ได้ตัวละคร secret ตัวใหม่เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวพี่ไปให้ดูนะครับทุกคนนี่อันนี้หน้าตู้มันนะครับผมนี่ได้ตัวนี้เลยนะครับตัวหลังตู้นะครับผมโอเคนะครับซึ่งพี่ครับตัวนี้หายังไงนะครับตัวนี้เนี่ยหาได้จากการนะครับซื้อนะครับผมใช้เพชรซื้อนะครับซื้อได้วันละ500นะครับผมใช้ 7,500 เพชรนะครับผมในการซื้อนะครับซื้อได้จำนวนจำกัดนะครับแต่ละวันโอเคนะครับวันนี้พี่ก็จะมารีวิวตัว Yuno นะครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมแหมเปิดเซิร์ฟมาน้องๆในดิสพี่ได้แล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ชุดกันนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับทุกคนไปกดชุดไปเลยนะครับโอ้โห ออร่าโคตรเท่เลยนะครับทุกคนจะเป็นเหมือนแสงแบบฟ้าฟ้าเขียวเขียวคามๆนะครับดูดินะเดี๋ยวเราลองวิ่งให้ดูนะครับอุ้ยสวยอ่ะอุ้ยสวยเลยนะครับทุกคนสวยเลยเดี๋ยวเราลองดูอีกแบบหนึ่งนะครับมาโอเคนี่อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแค่ออร่านะครับผมแล้วก็เหมือนจะลอยอยู่นะครับแล้วก็ออร่าก็พุ่งขึ้นมาจากตัวนะครับมาเดี๋ยวเราจะไปลงอินให้ดูกันนะครับผมว่า skill ตัวละครเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโอเคมาทุกคนตอนนี้นะครับเนี่ยพี่ได้ไปฟาร์มตังมาแล้วนะครับโอ้โห แหมค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาวางตัว Yuno กันเลยนะครับเฮ้ยวางแค่500นะครับผมโคตรถูกนะครับโอ้โหถูกกว่าตัวตังอีกนะครับเฮ้ย เป็นตัวละครลับหรือว่าเป็นตัวละคร secret ตัวแรกเนี่ยที่ราคา500นะครับโอ้โหทุกคนโคตรดีนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาลองวางกันเลยนะครับผมมา ตัง500นะครับผมโอเค วางไปนะครับ โอ้ skill เดี๋ยวมาดู skill แรกนะครับผมโอเค skill แรกก็เหมือนการปล่อยพลังออกไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมา skill แรกนะครับถ้าตีแรกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม damage เนี่ยก็จะอยู่ที่700นะครับ cooldown เนี่ย3นะครับแล้วก็ระยะเนี่ย19นะครับโอ้โหตีเร็วค่อนข้างที่จะตีเร็วเลยนะครับผมตีแรงด้วยนะครับผมว่านะน่าจะเป็นตัวละคร secret ต้นเกมที่แบบดีมากๆเลยนะครับผม นะครับมากด up ขั้นต่อไปเลยนะครับผมไป ขั้นต่อไปนะครับ damage นะครับ1,200นะครับ cooldown เนี่ยอยู่ที่3นะครับแล้วก็ระยะเนี่ย20นะครับ โอเค เหมือนวงตีก็จะกว้างขึ้นตามไปด้วยนะครับมากด up ท่าต่อไปเลยนะครับเฮ้ยท่าต่อไปจะเหมือนการใช้พลังนะครับเหมือนพลังลมอ่ะ Yuno ไง นะครับ เหมือนจะเป็นการปล่อยพลังอะไรไปสักอย่างนะครับเขียวๆ เป็นคลื่นนะครับเหมือนพวกคลื่นโซโลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเคยดูโซโลป่ะอย่างนั้นเลยนะครับเคยดู Yuno ไหมดีกว่า นั่นแหละครับเหมือนเลยนะครับแรงด้วยนะครับผมเนี่ยครับ damage ก็จะอยู่ที่ 1,900 นะครับผม cooldown เนี่ยก็จะอยู่ที่4นะครับระยะเนี่ย21นะครับผม ปากด up ไปต่อนะครับท่านี้ผมว่าสวยนะ ผมว่าเป็นท่าที่สวยเลยนะครับผมโอเคกด up ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ damage เนี่ยจะอยู่ที่ 2,100 นะครับผม cooldown เนี่ยก็อยู่ที่4นะครับแล้วก็ระยะเนี่ย21นะครับผมท่าต่อไปเหมือนจะเรียกลูกบอลมานะครับผมลูกบอลลมนะครับแล้วก็เอามาปล่อยใส่ monster นะครับลูกบอลลม เนี่ยขึ้นพลังลมอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับมา ดูกันนะครับปังโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูอีกรอบหนึ่ง โอเค โอ้โหโคตรแรงเฮ้ย เหมือนจะมี buff อะไรด้วยนะครับทุกคน buff อะไรอ่ะ 10% อ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเฮ้ยเหมือนจะมี buff ด้วยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับคนดูพี่ยังไม่ได้ไปอ่านไม่ได้ไปอะไรเลยนะครับทุกคนมารีบมารีวิวก่อนเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับ damage ก็อยู่ที่ 3,600 นะครับ cooldown เนี่ยก็อยู่ที่6นะครับระยะเนี่ย24นะครับไป up ขั้นต่อไปเลยนะครับขั้นต่อไปก็ damage ก็300เอ้ยไม่ใช่ดิ 3,800 นะครับผม cooldown เนี่ยจะอยู่ที่6นะครับระยะเนี่ยก็อยู่ที่25นะครับ โอเค ระยะก็ เหมือนจะกว้างขึ้นนิดนึงนะครับโอ้โหแต่แรงจริงนะครับแรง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 มาครับกด up ต่อไปนะครับเปลี่ยน skill ใหม่โอเคอู้ ตีแนวตรงนะครับอุ้ยตีแนวตรงดูใกล้สิโอ้โหเหมือนปล่อยพลังคลื่นเต่าไว้นะครับแต่เป็นสีเขียวนะทุกคน พลังคลื่นเต่าสีเขียวนะครับไหนดู โอเค เหมือนปล่อยพลังคลื่นเต่าสีเขียวไปนะครับเนี่ยเท่อยู่เหมือนกันนะครับ โอเค นี่ครับ damage ก็อยู่ที่ 4,600 นะครับผม cooldown เนี่ยก็อยู่ที่ 7 นะครับระยะเนี่ย28 นะครับผมมานะครับไปกด up ขั้นต่อไปนะครับขั้นต่อไปนะครับ damage ก็จะอยู่ที่ 4,800 นะครับ cooldown เนี่ย7นะครับระยะเนี่ย29นะครับผมโอเคไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ก็ไปท่าต่อไปเลยนะครับไม่รู้ว่าตัวนี้จะตีโคน LE หรือเปล่านะครับท่าใหม่นะครับเหมือนจะเป็นการปล่อยลูกบอล ไปอีกแล้วนะครับโอเคเหมือน skill ลูกบอลน่าจะใหญ่ขึ้นนะประมาณนี้นะครับ damage ก็อยู่ที่ 5,700 นะครับ cooldown เนี่ย8นะครับระยะเนี่ย32นะครับขั้นต่อไปเลยขั้นต่อไปนะครับ damage 1,200 นะครับ cooldown เนี่ย7 skill ต่อไปเหมือนจะเป็นคลื่นพลังอะไรสักอย่างนะครับคลื่นพลังจิตหรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับโอเคโหวงกว้างมากเลยนะครับตีวงแบบกว้างมากนะครับโหกว้างจริงกว้างจริงอ่ะดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่โหวงกว้างจริงนะครับทุกคนแม่เหมือนจะเป็นการไล่คาถาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ ปล่อยพลังออกมานะครับ damage ก็อยู่ที่ 6,800 นะครับผม cooldown เนี่ยอยู่ที่ 10 นะครับระยะเนี่ย34 นะครับตอนนี้ก็อัพตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Yuno นะครับมาโหตีกว้างจริงนะครับแล้วก็เนี่ยค่าอัพเนี่ย500นะครับทุกคนตัวต้นเกมตีแอร์ด้วยนะครับผมโอ้โห น้องๆสายฟรีคนไหนเนี่ยพี่บอกเลยนะครับต้องไปหามากันแล้วนะครับผมแล้วก็วางได้5ตัวด้วยนะครับนี่เดี๋ยวพี่จะวางให้ดูนะครับอันนี้1แล้วนะครับ1อ่ะ2ครับ3นะครับ4นะครับ5นะครับผมโอ้โห วางได้5ตัวนะครับเป็นตัวละคร secret นะครับตัวแรกนะครับที่วางได้5ตัวนะครับปกติมันจะวางได้2ตัวนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาอัพตันไปให้หมดเลยดีกว่า เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะอลังการงานสร้างขนาดไหนนะครับ5ตัวนะครับผมโอ้โห map น่าจะระเบิดนะครับตอนนี้มาอัพตันหมดแล้วนะครับโอ้โหดูดิเขียวหมดเลยนะครับผมทุกคนอันนี้มันสายธรรมชาติหรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะเป็นสายธรรมชาตินะครับอันนี้ โคตรสุดนะครับผมคิดว่าเขาทำมาสวยเลยนะครับสำหรับ Yuno นะครับผมแจ่มเลยนะครับค่าวางก็ถูกด้วยนะครับ Yuno เนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะให้เป็น tier S ได้เลยนะครับผมเป็นตัวต้นเกมที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยทุกคนดูดิแรงด้วยนะครับทุกคน ตีไวด้วยนะครับโอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างคลิปนี้ก็พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่อธิบายอะไรตกหล่นไปหรือเปล่าพี่ก็ขอโทษด้วยนะครับอันนี้พี่ก็มารีบๆรีวิวให้น้องๆดูนะครับผมสำหรับ Yuno ของเรานะครับพี่บอกเลยนะเป็นตัวต้นเกมที่พี่คิดว่าตอนนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับทุกคนอันนี้ขนาดแค่เลเวล16นะครับไม่มี orb ไม่มีสปิริตนะครับทุกคนยังโกงขนาดนี้โอ้โหพี่คิดว่าน่าจะเป็นตัว meta ต้นเกมเลยแหละครับน้องๆคนไหนที่แบบว่าพี่ครับโอ้โหมันหายากแน่นอนมันหาไม่ยากนะครับนี่ drop ในตู้ summon เลย นะครับผม มาหาได้นะครับแต่ก็น่าจะหายากแหละนะครับผมเป็นตัว secret อ่ะเนาะก็ลองไปหาสุ่มกันดูนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมไปก่อนนะครับทุกคนเจอกัน